สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับอีซ้ายอยากเล่าเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ยังไม่มีฟุตบอลภาคนะก็เลยพยายามสรรหาข้อมูลดีๆมาให้นะครับผมสำหรับวันนี้ใช้คำว่าอะไรดีครับเป็นการเกริ่นหัวเรื่องที่เอาจริงๆถือว่ามันอยู่ในใจหรือว่าติดใจสำหรับตัวผมเองนะแล้วก็แฟนบอลในยุคเก่าๆหรือแม้กระทั่งยุคใหม่ๆมาใช้คำว่าหลายชั่วอายุคนว่าทำไมเราเองมีนักเตะดีๆเกิดขึ้นมาทุกปีนะครับแต่ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เห็นนักเตะไทยบนเวทียุโรปหรือแม้บนเวทีเอากันตรงๆเลยครับเป้าหมายสูงสุดน่าจะเป็นทางพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ววันนี้เราจะใช้คำว่ามาอธิบายเงื่อนไขคร่าวๆแล้วความเป็นไปได้ใช้คำว่าความเป็นไปได้ที่นักเตะไทยจะมีโอกาสเข้าสู่เวทีพรีเมียร์ลีกนะและมีเด็กใช้คำว่ามีเด็กหรือมีนักเตะคนไหนที่น่าจะมีโอกาสได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นความหวังสูงสุดเลยนะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่จะได้เห็นนักเตะจากบ้านเกิดตัวเองไปค้าแข้งในต่างแดนแล้วยิ่งถ้าได้มีโอกาสไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกซึ่ง อย่างได้บอกครับว่าแฟนบอลชาวไทยอ่ะยึดติดแล้วก็เสพพรีเมียร์ลีกมาหลายชั่วอายุคนนะซึ่งแฟนคลับหรือแม้กระทั่งแฟนพันธุ์แท้ของพรีเมียร์ลีกในประเทศไทยนี่เยอะมากเยอะมากจริงๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้คำว่าวิเคราะห์แล้วก็อธิบายกันคร่าวๆนะถ้าสำหรับใครที่กำลังรับชมดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กับทาง EZ-studio ด้วยนะครับไปกันเลย เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนักเตะไทยกันก่อนดีกว่าครับนักเตะไทยที่จะมีโอกาสได้ไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดยปกติณเวลานี้นะครับคือมันก็จะมีอยู่2แบบหลักๆเลยก็คือ1เลยคือนักเตะที่มีสัญชาติเป็นสัญชาติใช้คำว่าลูกครึ่งอังกฤษก็ได้หรือว่าลูกครึ่งของทางสหราชอาณาจักรก็ได้ก็คือเป็นลูกครึ่งไทย แล้วก็เป็นจะบอกว่าเป็นลูกเสี้ยวไหมก็คงไม่เกี่ยวกับลูกเสี้ยวเนาะเป็นลูกครึ่งดีกว่าก็คือไทยเวลเอย สกอตแลนด์เอยในเครือสหราชอาณาจักรทั้ง6ประเทศนะครับซึ่งถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสแต่ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับให้มองความเป็นไปได้สำหรับลูกครึ่งที่มีโอกาสจะมารับใช้ทีมชาติไทยด้วยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราเองเนี่ยมีลูกครึ่งที่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษไทยสกอตแลนด์หรือไทยเวลอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับแต่หลายๆคนเนี่ยไม่มีโอกาสหรือแม้กระทั่งไม่เคยใช้คำว่าเสนอตัวที่จะมารับใช้ทีมชาติไทยนะซึ่งตัวนั้นผมขอไม่นับแล้วกันนะซึ่งถ้าตามความรู้สึกผมณขณะนี้ถ้ามองเกี่ยวกับลูกครึ่งนะผมมองไปที่สำหรับผมนะตอนนี้นะครับผมเลือกไปมองที่ตัวเบนเดวิส คือโดยความส่วนตัวเพราะว่าผมเคยอ่านสัมภาษณ์ของทางเบนเดวิดเอง หรือแม้กระทั่งตัวครอบครัวเขาเองเบนเดวิดเนี่ยใช้คำว่ามีความเป็นไทยเยอะกว่าความเป็นอังกฤษ ตัวแม่ของเบนเดวิดเองเนี่ยเป็นไทยไทยเลยไทยแท้เลย ส่วนตัวคุณพ่อเขาเป็นอังกฤษสิงคโปร์แต่เบนเดวิดเองเลือกที่จะมาเล่นให้ทีมชาติไทยในรุ่น U ก่อน รุ่น U23 เนาะซึ่งถามว่าโอเคโดยส่วนตัวนะเบนเดวิดนี่สำหรับผมมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นนักเตะไทยที่ไปเล่นที่อังกฤษด้วยเหตุผลหลักๆเลยครับ ข้อแรกเลยคือตัวเบนเดวิดเองเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอยู่ใน ชุดที่เป็นชุดของตัวฟูแล่มเอง แล้วก็เป็นเหมือนนักเตะ academy ของทางฟูแล่มเอง แล้วมีความเป็นไปได้ที่ตัวเบนเดวิดเองน่าจะได้เซ็นสัญญากับทางชุดของทางฟูแล่มแล้วเขามี academy ของเขาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีว่าไอ้ตัว academy ของทางอังกฤษเองเงื่อนไขที่เบนเดวิดจะได้เซ็นสัญญา แล้วก็ได้เล่นของทางอังกฤษเองมันเงื่อนไขของเบนเดวิดอาจจะง่ายหน่อย แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวเขาจะเล่นให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับตัวนั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกที แต่เบนเดวิดเนี่ยตัวเบนเดวิดเองเขาเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ช่วงที่ติดช่วงยุทธU23เลยว่า คือตัวเขาอ่ะมีความเป็นไทยค่อนข้างสูง แล้วเหตุผลเดียวที่เขาที่จะเลือกให้เล่น กับทีมชาติไทย เพราะว่าแม่เขาเป็นคนไทย แล้วเขาเกิดที่ประเทศไทย เขาคิดง่ายๆ คิดง่าย ๆ เลยครับ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าโอเค ติดทีมชาติไทยมันง่ายกว่าหรือเปล่า หรือว่าไปติดทีมชาติอังกฤษหรืออะไรพวกนี้มันจะยากหรือเปล่า เราอย่าไปมองในเป็นแง่นั้นครับ เราต้องมองว่าเบนเดวิดเองอ่ะตอนนี้อายุแค่ 17-18 แค่นั้นเอง อายุเขาเนี่ยสามารถด้วยเงื่อนไขต่างๆ แม้กระทั่งเงื่อนไขการที่อยู่ academy ในอังกฤษเอง มันก็สามารถส่งให้ตัวเขาได้ ส่วนสิ่งที่เขาจะทำหรือว่าสิ่งที่เขาจะเลือกทำให้กับประเทศไทย ยังไงก็แล้วแต่ใช้คำว่าเป็นผลดีทั้งนั้น การมีนักเตะลูกครึ่ง จากทางโซนยุโรปที่มีฝีเท้าดีกลับมาเล่นที่ประเทศไทยอย่างที่ผมบอกเป็นผลดีทั้งนั้นนะ ซึ่งเบนเดวิดเองก็ต้องยอมรับครับว่าในช่วงที่ติดทางชุดU23ของไทย ตามจริงผลงานส่วนตัวเขาค่อนข้างโอเคนะ ในมุมของผมนะ แต่ด้วยความที่ว่าผลงานโดยรวมของทีมชาติไทยค่อนข้างไปทางค่อนข้างแย่ มันเลยทำให้ตัวเบนเดวิดเองอาจจะยังดูไม่โดดเด่น แต่ถ้าใครเคยมีโอกาสได้ดูเขาตั้งแต่เขาเล่นที่ academy ที่อังกฤษจะรู้เลยครับว่าไอ้เจ้าหนูคนนี้มีของนะ ไม่ธรรมดานะ แต่อย่างที่บอกครับ ด้วยเงื่อนไขของเขามันอยู่ที่ คือตัวเบนเดวิดมีความเป็นไปได้ที่จะได้ที่เล่นที่พรีเมียร์ลีกแน่ๆ มีความเป็นไปได้ เพราะด้วยความที่ว่าหนึ่งเลยเขาเข้า academy ตั้งแต่ก่อนอายุ 17 แล้วกฎมันบอกชัดเจนครับว่าถ้าสมมติอยู่ใน academy ก่อน อายุ 17 ปี ใช้คำว่าก่อนอายุ 21 ปี ถ้าอยู่ Academy เกิน 3 ปีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้เซ็นสัญญาโดยง่าย แล้วไม่ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใบอนุญาตการทำงานหรือ work permit เนี่ยมันง่ายมากเนาะก็น่าจะเนี่ยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งใช้คำว่าอีกหนึ่งรุ่นนะ เพราะว่าเขามารับใช้ทีมชาตินะ แล้วก็มี อีกเคสหนึ่งที่หลาย ๆ คนถามมาว่าตามจริงเรามีนักเตะที่ไปค้าแข้งกับทางพวกญี่ปุ่นเอยหรือแม้กระทั่งตัว นอกลีกดัง ๆ อย่างพวกเจ้าเจชนาทิพย์เอยหรือแม้กระทั่งตัวธีรทรซึ่งเห็นได้ชัดครับว่า 2 คนนี้ฝีเท้าเขาไปไกลนะ แล้วถามว่ามีโอกาสที่ทั้งสองคนนี้จะไปติดตัว เล่นในยุโรป ในยุโรปยังพอมีโอกาส ใช้คำว่ายังพอมีโอกาสนะ อาจจะเริ่มต้นที่ทางเยอรมนีก่อน แล้วก็ค่อยขยับตัวเองชุบตัวเอง แต่ด้วยอายุอย่างที่ผมบอกแต่ด้วยอายุอ่ะมันค่อนข้างชัดเจนครับว่าถ้าไปเยอรมันมันก็น่าจะสุดแค่ตรงนั้นละมันไม่สามารถไปมากกว่านี้ได้ละแต่เราใช้คำว่าแล้วเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องการขอ ใบอนุญาตทำงานในอังกฤษมองว่าในอังกฤษนะก็ยังยากครับยังยาก เดี๋ยวเราจะมาดูเปิดเงื่อนไขเนาะนี่แหละครับคือหลักๆเลยนะตามจริงเสียดายเนาะตามจริงเจ้าเจเองหรือเจ้าอุ้มเองถือว่าเป็นนักเตะคุณภาพของเราในยุคนี้เลยนะ ที่มันเห็นได้ชัดครับว่าทุกครั้งที่เจเองหรืออุ้มเองกลับมารับใช้ทีมชาติเนี่ยสเต็ปฟุตบอลของเขาหรือแม้กระทั่งการเล่นเป็นทีมของเขามันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งไกลมากๆ ซึ่งถามว่าเป็นผลดีนะในการที่เขาได้ไปค้าแข้งในต่างชาติ หรือว่าพอได้ไปค้าแข้งในญี่ปุ่น หรือในยุโรปถ้าเขาได้ไปเนี่ยเขาจะเอาเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็คุณภาพของการเล่นฟุตบอลกลับมาช่วยให้เพื่อนๆร่วมทีม หรือนักเตะในทีมได้ค่อนข้างดีนะ คราวนี้เรามาดูกันอย่างนี้ดีกว่า หัวข้อที่เราจะมาคุยกันหลักๆ ในวันนี้เลยมันจะมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆ เลยนะ อันดับแรกเลยคือ homegrown คืออะไร หลายคนค่อนข้างสงสัยครับว่าไอ้โควต้า homegrown เนี่ยเราได้ยินมาค่อนข้างเยอะแล้วว่าไอ้โควต้า homegrown นี้มันคืออะไรแล้วโอกาสนักเตะไทยกับโควต้า homegrown เนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วที่สำคัญตัวสุดท้ายเลยครับ โอกาสของแข้งไทยที่จะไปติดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนี้เลยดีกว่า <laughs> ไม่ใช่กันนี้เดี๋ยวรายละเอียดอันนี้เลยเพราะว่าคือต้องยอมรับครับว่าพอสโมสรของทีมชาติไทยหลาย ๆ สโมสรยักษ์ใหญ่นี่มีการจับมือกับทาง เลสเตอร์เนาะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเป็นคนไทยคือเจ้าของของทางเลสเตอร์เองก็พยายามนะใช้คำว่าพยายามดึงตัวนักเตะจากทีมชาติไทยไปเข้าแคมป์ฝึกก็แล้ว เข้าไปในเขาเรียกอะไรพยายามดึงทุกวิถีทางนะครับ แต่ คือมันหลายปีแล้วเนาะเลสเตอร์เนี่ยเจ้าของคนไทยเป็นเจ้าของเลสเตอร์มา 4-5 ปีแล้วแต่เราก็ยังไม่ใช้คำว่ามันยังไม่มีโอกาสเห็นนักเตะไทยได้ไปทักทีคือเราส่งนักเตะไปเข้าอะคาเดมี่ฝึกกับเขาอะทุกปีใช้คำว่าทุกปีนะแต่ทำไมเราก็ยังไม่เคยมีโอกาสเห็นนักเตะไทยได้เข้าไปเล่นในทีมชุดใหญ่หรือแม้กระทั่งการติดชื่อนะซึ่งล่าสุดอะมีละแต่อย่างที่บอกครับมันแค่ แหมมันก็ยังขาดนะคราวนี้เรามาดูกฎตัวนี้หน่อยดีกว่าครับอันดับแรกเลย homegrown Homegrown คืออะไรตามจริงตัวกฎ homegrown ถ้าเป็นแต่ก่อนใช้คำว่าถ้าย้อนไปประมาณสัก 4-5 ปีก่อนเนี่ย homegrown เนี่ยเป็นการตีความที่โคตรสับสนเพราะว่าทางฟีฟ่าเองหรือแม้กระทั่งทางอังกฤษเองให้นิยามกันไม่เหมือนกันใช้คำว่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยมีการตีความใหม่แล้วก็ปรับกฎให้ค่อนข้างสอดคล้องกันนะแล้วก็น่าจะใช้ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับก็คือไอ้ตัว homegrown เนี่ยคือมันเป็นใช้คำว่าเป็นกฎที่ทำให้นักเตะที่ฝึกอยู่ในสหราชอาณาจักรอย่างน้อย3ปีนะครับเน้นเลยครับว่าอย่างน้อย3ปีเป็นสัญชาติใดก็ได้เนี่ยคือความสำคัญของมันคือเป็นสัญชาติใดก็ได้ก่อนที่จะเป็นนักเตะ อาชีพก่อนใช้คำว่าคือก่อนอายุ21ปี ถ้ามีการเซ็นสัญญาก่อนอายุ21ปีคือพูดง่ายๆว่าต้องเข้าอะคาเดมี่ช่วงประมาณ17ก่อน18ประมาณนะครับซึ่งนักเตะเหล่านี้สามารถเข้าเล่นกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งได้นะในโควต้า homegrown ซึ่งเนี่ยครับถือว่าโอ้โหเปิดหัวมานี่มีโอกาสเพราะว่าของไทยเองถ้าอย่างที่บอกครับของไทยเองถ้าเป็นทางเบนเดวิดหรือว่าอนาคตทางเลสเตอร์เองจะส่งนักเตะเข้าไปฝึกอะคาเดมี่ต้องเลือกนักเตะที่อายุประมาณ 16-17 พออย่างน้อยมันจะได้มีโอกาสเนาะที่จะได้เข้าไปเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งปัจจุบัน homegrown เนี่ยบังคับใช้กับทุกสโมสรนะแล้วก็เงื่อนไขที่มันทำให้มีโอกาสใช้คำว่านักเตะจากต่างแดนหรือนักเตะจากโซนอื่นๆได้เข้าไปเพราะว่ากฎของ homegrown ในของอังกฤษเองเนี่ย ต้องส่งผู้เล่นที่อยู่ในระบบ homegrown ของทางทีมเองเนี่ยจาก 25 คนที่ลงทะเบียนเล่นทุกวันนี้มันเป็น 26 แล้วเนาะพรีเมียร์ลีกส่งตัวนักเตะได้ 25 คนต้องมี 8 คนนะ ที่มาจากผู้เล่น homegrown หรือว่า academy ของเขาที่เซ็นสัญญาขั้นต่ำ3 ปีเน้นนะครับ3 ปีซึ่งณทุกวันนี้ น่าจะพิจารณาจาก 8 เป็น 12 ด้วยซึ่งโอ้โหถือว่าโควต้าค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าคืออังกฤษเองเขาพยายามดันผู้เล่นที่อยู่ในระบบ Academy ขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะอย่างน้อยนักเตะมันเขาเรียกอะไรจะได้ไม่โดนนักเตะต่างประเทศตีตลาดนะเพราะเราเห็นเลยครับว่าทีมใหญ่ๆหลายๆทีมเนี่ยต้องเริ่มพยายามเค้นเอาเด็ก Academy ขึ้นมาเพราะไม่งั้นเนี่ยครับซื้อตัวจากตัวนอกแล้วตัวนอกพอมาตีตลาดในอังกฤษปุ๊บมันกลายเป็นว่า ตัวนักเตะอังกฤษเองก็จะไม่มีโอกาสได้ลง พอนักเตะไม่มีโอกาสได้ลงเอง ตัวทีมชาติเองก็จะแย่ ซึ่งอ้าวฟังมันดูคุ้นๆไหมเหมือนทีมชาติเราอะเหมือนบ้านเราอะสังเกตไหมครับว่าในตำแหน่งหลาย ๆสำคัญของทางไทยลีกเองในหลาย ๆ ทีมเลือกที่จะใช้ตัวนอก เพราะตัวนอกมันมีตัวชี้วัดของเขาเรียกว่าเกมตัดสินได้เลย แต่พอ ข้อเสียของมันก็คือโอเคสโมสรมันได้ครับ แต่ข้อเสียของมันเลยพอเวลาไปเล่นทีมชาติกลายเป็นว่าจะดึงตัวนักเตะที่เป็นเหมือนตัวตำแหน่งสำคัญสำคัญมาเล่นทีมชาติกลายเป็นว่าอยู่ในสโมสรไอ้ตัวที่ติดทีมชาติแม่งคือตัวสำรอง มันเลยทำให้ทีมชาติเองก็มีปัญหา ซึ่งอังกฤษเองเขามองปัญหาเรื่องนี้ไว้นะ เขาเลยมีการตัดสินเรื่องนี้ ซึ่งถือว่าโอเคเลยครับ สามารถนักเตะ homegrown ในเอาไม่ต้องคิดอะไรมาก นักเตะ homegrown ในยุคใหม่ๆ ที่เป็นของทางทีมชาติอังกฤษที่เราเห็นได้ชัดมีใครบ้างอ่ะ พวกคีแรนทิปเปียเอยหรือแม้กระทั่ง ทิปเปียไม่ได้ทิปเปียมันอยู่แอตเนาะมาคัสเรดฟอร์ดเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามาจาก academy มีใครอีกอ่ะ พวกที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ตามจริงหลาย ๆ ตัวที่ขึ้นจาก academy ก็เยอะนะ เยอะ มันเลยทำให้ทีมชาติอย่างที่บอกครับ ทีมชาติมันค่อนข้างโอเคเนาะซึ่งเนี่ย ตอนนี้อังกฤษเขาทำแล้วแต่ไม่บ้านเราไม่รู้จะทำตอนไหนนะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคือมาแล้วมาหัวข้อที่ 2 ดีกว่าครับ หัวข้อที่ 2 นักเตะไทยที่จะได้ไปโควต้า homegrown เนี่ยมีใครบ้าง ถ้าณปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบันที่เท่าที่ผมรู้นะ คือแน่ๆนะหนึ่งอ่ะเบนเดวิดมียังมีโอกาส แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นใครนะมันชื่ออะไรนะ ซึ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้ไปก็คือธนวัฒน์นะธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่มาเล่นให้ ทีมชาติไทยนะครับ แต่อย่างที่บอกคือทำไมโดยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าธนวัฒน์เองจะ ไม่สนใจทางทีมชาติเราเท่าไหร่ ช่วงที่มาติดนะมันไม่แปลกครับ แต่ธนวัฒน์เองเนี่ยเราอย่าลืมว่าในช่วงที่เขาเป็นยุวชนเนี่ยเขาเล่นให้ฝรั่งเศสทั้งชุด U16 U17 มันเลยกลายเป็นว่าโอเคครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันถือว่ามันแล้วแต่อันนั้นเนาะแต่สำหรับผมผมยังมองว่าถ้าในส่วนตัวผมมองว่าเบนเดวิดนะน่าจะมี Impact กับตัวนักเตะมากกว่า แต่ธนวัฒน์น่าจะได้ครับธนวัฒน์เนี่ยไปเรียบร้อยตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีแจ้งมาเหมือนแค่รอตรวจร่างกาย แต่ไม่รู้จริงไม่จริงนะ ต้องรออีกทีเพราะว่าข่าวเราก็ยังเชื่อไม่ได้เนาะแล้วซึ่งที่อย่างบอกครับคือตามจริงอ่ะนักเตะไทยเองหลาย ๆ คนก็มีโอกาสไปฝึกนะ ถ้าจำกันได้ในช่วงปี 2000 ปี 2562 นะ บุรีรัมย์เองก็มีส่งแค่ทั้งทัวร์สุพนุษเหมือนไอสุพนัทเหมือนตาเอยหรือแม้กระทั่งของตัวสุภโชค สุภชัย ซึ่งพวกนี้พอเอาเข้าจริง ๆ มันอย่างที่บอกครับ คือมันเป็นเหมือนส่ง ส่งไปในรูปแบบการค้าหรือว่าเป็นการโปรโมทมากกว่า เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตอนที่ส่งไปเนี่ยอายุก็ประมาณเกิน 18 ไปแล้วอะเหมือนมันไม่มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นนะ แล้วทั้งคู่ถามว่าสุดท้ายนะครับก็ต้องกลับมาที่เตะที่ไทย เพราะว่าเราต้องอย่าลืมครับว่าเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะ และนักเตะไทยที่ส่งไปฝึกอ่ะเรารู้อยู่แล้วครับว่าถ้ามันไม่โดดเด่นจริง ๆอ่ะหรือว่าไม่ได้มีการชุบตัวเด่น ๆ จริง ๆ ไปฝึกอ่ะสุดท้ายยังไงเขาก็เอานักเตะทางบ้านเขาอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใช้คำว่าแต่ถ้ามีโอกาสยังมีอีกคนหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆว่าน่าจะมีโอกาสอีกคนก็คือทางลีออนเจมส์ ลีออนเจมส์เนี่ยถือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นไทยแท้เลยครับ แต่ลีออนเจมส์เองเนี่ยอาศัยที่อังกฤษแล้วก็ได้สัญชาติอังกฤษด้วยนะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับทางน่าจะเป็นเลสเตอร์เนาะซึ่งเอาโอเคครับลีออนเจมส์เนี่ยใช้คำว่าเป็น feel ประมาณนั้นเลย feel ประมาณ homegrown ไหมแต่เอาเข้าจริงมันก็ยังเหมือนการตีความที่สับสนว่าพ่อแม่เขาเป็นอังกฤษเอ้ยพ่อแม่เขาเป็นคนไทยก็จริง แต่อย่าลืมว่าตัวลีออนเจมส์เลือกเป็นสัญชาติอังกฤษแล้ว ซึ่งถามว่าลีออนเจมส์จะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยไหมก็ ดูแล้วก็ยาก ใช้คำว่าดูแล้วก็ยากนะ ซึ่งถามว่าอย่างที่บอกครับพอมันเป็นอย่างนี้ก็เลยมีใช้คำว่าประเด็นในหัวว่า เราพยายามตัดพวกลูกครึ่งที่ไม่มีโอกาสรับใช้ทีมชาติมาเลยนะ เพราะว่าเอาจริง ๆ แค่ลุ้นไปก็โอเคลุ้นได้ครับ แต่มันไม่ได้มี Impact กับบ้านเรามากเท่าไหร่เนาะคราวนี้ลงมาดูครับว่าถ้าใช้คำว่า ถ้ามีคุณสมบัติตัว homegrown แล้ว ปัญหาต่อมาของการไปเล่นในอังกฤษเลย หลักๆที่ทุกคนรู้คือ work permit work permit เนี่ยก็คือใบอนุญาตการทำงานในอังกฤษนะ ซึ่งโอ้โห กฎของ work permit นี่ใช้คำว่าโคตรโหด ใช้คำว่าโคตรโหดเลย มันจะเป็นการพิจารณาของทาง FA นะครับว่าถ้ามีเงื่อนไขตรงกับข้อใดข้อหนึ่งของเขา หรือแม้กระทั่ง มีเงื่อนไขตรงเกินหนึ่งข้อ เขาก็จะเอาไปพิจารณานะ ซึ่งเอาเรามาดูกฎของการให้ work permit หน่อยดีกว่าว่ากฎที่ใช้คำว่าเป็น อันดับแรกเลยคือกฎอัตโนมัติเลยที่จะมีโอกาสได้ work permit เลย คือพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ในกฎเนี้ยสามารถได้ work permit เลยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือหนึ่งเลย นักเตะ ใช้คำว่านักเตะสัญชาติต้องอยู่ในอันดับ 1 หรือ 50 <laughs> อันนี้คือ world ranking นะจ๊ะ 1 ถึง 50 นักเตะคนนั้นต้องมีส่วนการเล่นของทีมชาติตามข้อกำหนดด้วยนะครับ คือถ้า1ถึง50 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 75%แล้วก็ถ้าลำดับลดหย่อนลงมาอีกอาจเป็น1ต่อ 30 การเล่นทีมชาติก็เหลือประมาณ 45%ถ้าเป็น1ใน 10 ก็เหลือ 30%ด้วยนะ แล้วก็ แมตช์รวม ทุกอย่างเนี่ยครอบคลุมคือ 2 ปีนะครับ ซึ่งแค่กฎข้อแรกเนี่ยนักเตะไทยก็จบแล้ว จบเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องยอมรับว่า World Ranking ของประเทศไทยในช่วงหลังเนี่ย drop ไปค่อนข้างเยอะ หลังๆนี่เราตามเวียดนามเลยนะ ซึ่งเนี่ยครับ อันนี้คือกฎในการเกณฑ์อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งน่าจะผ่านได้ใช้คำว่าผ่านได้ค่อนข้างยาก แต่คราวนี้เรามาดูกฎข้อยกเว้นกันหน่อยดีกว่า ถ้าในกรณีเกณฑ์ที่ใช้คำว่าในเกณฑ์ที่นำพิจารณาในกฎข้อแรกอัตโนมัติแล้วไม่ผ่าน มันก็จะมี part คะแนนที่ถูกมานำพิจารณาว่าถ้าตัวนักเตะเองไม่ผ่านในข้อแรก แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้ work permit มีโอกาสได้ไหม ก็คือจะมีข้อยกเว้น ข้อยกเว้นของเขาก็คือ1เลยอันดับแรกเขาวัดกันที่เรื่องค่าตัว ค่าตัวนักเตะเองพูดง่ายๆว่าต้องเป็นประมาณ 25% ของนักเตะในลีกทั้งหมด ความหมายคือสมมุติเนาะสมมุติถ้ามีเจ้าเจเนี่ยเขาอยากซื้อชนาธิปไปเล่น100 คนในพรีเมียร์ลีกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ได้ลงเล่นเนี่ย ค่าตัวไอ้เจเนี่ยต้องอยู่ประมาณลำดับที่ 75 74 คือพูดง่ายๆ75 ขึ้นไป ซึ่งโอ้โห ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นค่าตัวค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่านักเตะเอเชียเองหรือว่าค่าตัวเองเนี่ยเอาตรงๆนะครับ แทบจะราคาพอๆกับนักเตะจาก academy เลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ลำบากครับ เดี๋ยวยังมีอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลย คือต้องมีโอกาสได้ลงชิงแชมป์สโมสรระดับทวีป อย่างพวกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่รวม AFC แชมเปี้ยนลีก ซึ่งแค่นี้ก็อย่างที่บอกครับว่าทำไม นักเตะจากเอเชีย หลายๆ ใช้คำว่า Southeast นะ หลายๆ คนไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปทางพรีเมียร์ลีกเพราะเงื่อนไขของ Work Permit แม่งโหดมากเนาะซึ่งอย่างที่บอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างลำบากนะครับผม ซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันเห็นได้ชัดเลยครับว่านักเตะใช้คำว่าอย่าใช้คำว่านักเตะไทยเลยครับ นักเตะเอเชียเลยแหละ ที่พยายามจะไป ค้าแข้งที่ยุโรปเนี่ยต้องเลือกที่จะใช้ชีวิตค้าแข้งกับทีมลีกข้างล่าง หรือข้างเคียง <laughs> ใช่ข้างเคียงก่อนเพื่อชุบตัวเองแล้วก็พยายามทำตัวเองให้โดดเด่นไอ้ลีกข้างเคียงที่มี ใช้คำว่ามีโอกาสไปได้ค่อนข้างเยอะก็พวกเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเยอรมนีสเปน ออสเตรียหรือเพื่ออย่างน้อยคือไปสร้างมูลค่าให้กับตัวเองก่อน feel ประมาณเหมือนไปสะสมไม้เนาะเพื่อให้เตะตาทั้งตัวทาง agent หรือ scout หรือว่ารวมถึงการไปเล่นในประเทศสมาชิกของทาง EU ครบประมาณสักเขาเรียกอะไรอะประมาณ 5 ปีไหม EU เนี่ยถ้าเล่นครบ 5 ปีเนี่ยมันจะได้สิทธิ์ถือพาสปอร์ตของทาง EU เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะมีโอกาสไปได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับค่อนข้างลำบากนะ ก็คือใช้คำว่าบทสรุปของแข้งไทย บนวิถีของ homegrown เอาจริงๆ homegrown ถึงแม้จะเป็นช่องทางที่ทำให้แข้งไทยเนี่ยได้ไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ต้องยอมรับว่าอนาคตเรา ต้องรอจริงๆครับว่าอนาคตเราเนี่ยอาจจะต้องอาศัยแข้งที่อยู่ในลีกของเขาเองเลย เป็นโควต้า แล้วก็ใช้ข้อชี้วัดทั้งหมดเพื่อเป็นปัจจัยในการขอ work permit ก็อย่างที่บอกก็เหมือนทางเบนเดวิสนะครับ ก็คือต้องอยู่กับ Academy เขาอาจจะอยู่ที่นู่นเกิดที่นู่นทำนู่นนี่แล้วก็เหมือนภาวนาอย่างน้อยว่าให้เขาได้ลงเล่นแล้วให้เขาเลือกเล่นทีมชาติไทย เน้นย้ำนะว่าอยากให้เขาเลือกเล่นทีมชาติไทย ถ้านักเตะที่แบบมีสัญชาติไทยเป็นลูกครึ่งแล้ว ได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกแต่เลือกเล่นให้ทีมสกอตแลนด์ผมว่าไม่มีประโยชน์ เอาจริงๆ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ที่จะลุ้น เพราะว่าอย่างน้อยการที่ให้เขาได้เลือกทำไมผมถึงเลือกเป็นทางเบนเดวิสเพราะว่าถ้าเขาเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยโอกาสที่เขาเล่นพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้สุดแค่การเล่นที่พรีเมียร์ลีกแต่อย่างน้อยเขายังกลับมาพัฒนารูปแบบฟุตบอล หรือเอาประสบการณ์ หรือเอารูปแบบการซ้อมต่างๆ นานาที่อยู่อังกฤษมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ประเทศไทยได้พัฒนาขึ้น ซึ่งตัวนั้นน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่านะสำหรับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ กับใช้คำว่าโอกาสที่แข้งไทยจะได้ไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็รูปแบบของโฮมโก ใช้คำว่าน่าจะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ในการดูฟุตบอลนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกด sub นะครับ แล้วจะเจอกันใหม่ครับกับอีซ้ายอยากเล่าด้วย EZ-studio สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ